สวัสดีครับทีมงาน บี เค เค สอง ขอเสนอเซลกรกับการหาออเดอร์ออนไลน์ วันนี้เซลกรโชว์ฝีมือ การหาออเดอร์ออนไลน์จาก Facebook ส่วนตัวครับ จากออเดอร์ใหญ่ๆ คือโรงพยาบาล แล้วก็ตามเฟซต่างๆ วันนี้จัดไป เจ็ดสิบสอง ชุด ค่าคอมถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท
สวัสดีครับวันนี้สัมภาษณ์พี่กรณ์พี่กรณ์กำลังจะไปส่งนมเจ็ดสิบสองชุดนะคะวันนี้สัมภาษณ์พี่กรณ์พี่กรณ์ไปส่งที่ไหนบ้างครับ
ไปส่งที่โรงพยาบาลครับแล้วก็ไปส่งตามหมู่บ้านที่เขาเอ่อให้ออเดอร์มาครับ
ครับ ครับพี่สุดยอดเลยพี่กรณ์เชิญชวนคนที่อยากมาทำงานพาร์ทไทม์ประจำหน่อยครับ
อ๋อ หาออเดอร์ไม่ยากหรอกครับถ้าคุณมีความตั้งใจถ้าคุณมีความตั้งใจคุณมาสมัครได้เลยครับ
ครับผมครับขอบคุณครับตอนนี้ยอดยอดเยี่ยมที่สุดเลยครับตอนนี้
เยี่ยมครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ